หน้าตาคือนะขนาดคือลิซ่าขนาดเบิกดูหันหน้ามาเบิกดู
เออแล้วเปิดนี่สกมา
อ๋อลิซ่าเมืองลาวได้นี่ฮะ
นั่นแหละ
สาวลิซ่าน้อย
เนาเนาครับ
อ๋อมีคนท้วงอยู่ว่าคือ
เออ
ไม่เหรอ
แม่นแหละ
ใส
เอาไปไหน
สาวลิซ่าน้อยนี่อายิบ เออ นะครับกราเผยว่าสิมากินน้ำปั่นเพื่อระบบเปิดมันพันหนาวเนาะ ป้ามันเอ็ดเฮือนใหม่เหรอสังกะสีเก้าบ่ครับนี่
อันบ่สิแต่งให้มันเรียบร้อยนะนี่บ่มันขาดหมดแล้วสิเก็บให้มันเรียบร้อย
อ๋อ ป้าเพิ่นเอ็ดหนามักจ้าใหม่เหรอนี่มันบ่
กะว่าเฮ็ดชั่วคราวไปก่อน คันมีทุนแล้วจังกลับไปทำงานหมดแล้วจังสิเฮ็ดกำแพง
อ๋อ
จังสิเฮ็ดกำแพง
ป้าเอ็ดเองเลยเบิดหลังฮะสาวจ้อยไปใส่สะครับ
อยู่โรงเรียนบ่เนี่ยกับเขาวอยู่โรงเรียนไปเบิ่งอยู่โรงเรียนก็ได้
แม่นหยังเอ็ดกับข้าวโรงเรียนเอ็ด
แม่นเนี่ย
อ๋อ
ส่วนเฮาล่ะฝึกเว้นเพิ่น
อ๋อ
แม่น
มื้อหน้ามาแล้ว
หลานก็มา
โอ้ผม <laughs> เพิ่นเว้าอยู่ ว่าถ้าว่า มาเที่ยงนะที่มื้อเจ้าบอกให้ค่อย
อืม
มานั่นนะ
โอ้ยมาบ่ทัน
เพิ่นมาฮอดตอนใดบัดนี้เลี้ยงตอนใดครับ
บ่ายครับมาฮอดบ่าย
บ่ายโมง
บ่ายเพราะว่ารถอีกคันหนึ่งมันติดเอกสาร
อ๋อ
ครับมันเลยผิดเลยเคลื่อนไปชั่วโมงหนึ่ง
เฮาจะไม่ด้านเดิน
สบายดีทุกคน มื้อนี้มาเฮือนบ่าวต้อมสาวจอยเพิ่นผัดบ่เปิดร้านเพิ่นกำลังเอ็ดเฮือนอยู่เจ้าเป็นตะกับเพิ่น
เออ เอานะ
เออ
เป็นไม่เท่า
เป็นแม่เฒ่า
อืม
แม่สาวจอยเหรอ
บ่แม่น เป็น อันนั้นน้อง
น้องแม่เพิ่น
อืม
อันนี้ละลูกเจ้า
เออ
นึกว่าเพิ่นเฮ็ดหยังทุกคน <laughs> เริ่มวีเสนียดเจ้าบ่มีอ๋อ อ๋อนี่เด้ใส่ลองเบิ่งดู
นั่นเลยนี่
โอ้ ป้า
มีแต่ตัวใหญ่ไง
ป้านมีแต่ตัวใหญ่ๆเฮ้ย
มีแต่ตัวแม่มัน
บ่ได้ไปเฮียนเหรอ
เฮียน
เอาคือบ่ไปมื้อนี้
เอามันนี่พักผ่อน
มื้อนี้พักผ่อนเหรอ
เออ
เอาคือพักมื้อนี้วันอังคารนะมื้อนี้
มันนี่แหละ
วันพุธออกมื้อนี้วันอังคาร หันพักผ่อนแบบเด้อ
เออ
โรงเรียนพักผ่อนเหรอ
พักผ่อน
โรงเรียนบ่ได้เรียนเหรอหรือจังได
เรียน
เพิ่นหาบ่ไป
คนมาไปพักผ่อนบ้าง
อ๋อ ผมยาวดำงามขนาดใช้แชมพูยังอันนี้
งามอ่ะ อยู่ผู้เขาคายหั่นแหละ
อ๋อ อ๋อเป็นซองหั่นบ่
อืม
ผม ดำงามขนาดเนาะ
อืม
พอได้แล้ว เฮ้
นี่นะ
พอได้แล้ว
มาสิ
พอสิ
แม่นแหละ
โอ้เป็นชาวแล้วเดี๋ยวครับจิ ไปเบิ่งบ่าวต้อมเจ้าลงมานั่งเล่นอยู่นี่เหรอ
เออไปนอนอยู่บ้านเฮาพูนบ้านควาย
ฮะ อ๋อบ้านเจ้าอยู่กวนควยพู
อืมพูน
เจ้ามายังสะ
เออคนไปไทยเลยไปท้องกันเบิด
อ๋อ เอาบ่าวต้อมไปไทยเหรอ
บ้านบ้านนี่เด้
มานี่เด้ อ๋อเพิ่นมาแล้ว
เออ
สบายดี
โอ้สวัสดีครับ
ภาษาเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นอ๋อเพิ่นมาเฝ้าเฮือนใช่เจ้าตอนเจ้าไปไทย
อ๋อแม่นๆๆ
นึกว่าอันนั้น กำลังสิกาเผยว่าสิมากินน้ำปั่นเพื่อระบบเปิดมันพันหนาวเนาะ ป่ามันเอ็ดเฮือนใหม่เหรอสังกะสีเก้าบ่ครับนี่
อันบ่สิแต่งให้มันเรียบร้อยนะนี่มันขาดหมดแล้วสิเก็บให้มันเรียบร้อย
อ๋อ ป่าเพิ่นเอ็ดหนามักจ้าใหม่เหรอนี่มันบ่
กะว่าเฮ็ดชั่วคราวไปก่อน คันมีทุนแล้วจังกลับไปทำงานหมดแล้วจังเฮ็ดกำแพง
อ๋อ
จังสิเฮ็ดกำแพง
ป่าเอ็ดเองเลยเบิดหลังฮะสาวจ้อยไปใช้สะครับ
อยู่โรงเรียนบ่เนี่ยกับเขาวอยู่โรงเรียนไปเบิ่งอยู่โรงเรียนก็ได้
แม่นหยังเอ็ดกับข้าวโรงเรียนเอ็ด
แม่นเนี่ย
อ๋อ
ส่วนเฮาล่ะถือเว้นเพิ่น
อ๋อ
แม่
มื้อหน้ามาแล้ว
หลานก็มา
โอ้ผม <laughs> เพิ่นเว้าอยู่ ว่าถ้าว่า มาเที่ยงนะที่มื้อเจ้าบอกให้ค่อย
อืม
มานั่นนะ
โอ้ยมาบ่ทัน
เพิ่นมาฮอดตอนไหนบัดนี้เลี้ยงตอนไหนครับ
บ่ายครับมาฮอดบ่าย
บ่ายโมง
บ่ายเพราะว่ารถอีกคันหนึ่งมันติดเอกสาร
อ๋อ
ครับมันเลยผิดเลยเคลื่อนไปชั่วโมงหนึ่ง บัดมาฮอดได้เลี้ยงก็จะเฮ็ดแล้วเลี้ยงบ่าย 3บัดนี้
บ่ายสามโอ้ยผมก็บ่ท่าแล้วเพราะว่า กสิฟ้าวกลับไปหันกสิบ่ทัน
ครับ
กลับมาว่าเอ้ย ย่านมันบ่ทันเพิ่นฟ้าวกลับมาเที่ยงพอดี <laughs> ว่าทุกคนเป็นช่างทุกอย่างเลย
เฮ็ดหาไปซั่นล่ะ
เนี่ยบ่าวต้อมนะครับ
ว่าไปเบิ่งอยู่โรงเรียนนี่
ครับเดี๋ยวสิลอง
ครับ
อันนั้นขับรถไปเบิ่ง เพราะว่าสิกลับท่าแขกมื้อนี้ มื้ออื่นสิข้ามไทย
มื้ออื่นน่ะข้อยสิไปบ้านเวียงหลวง
บ้านเวียงหลวงอยู่ไส
บ้านของวัฒนาเด้เขาจัดงาน ถ้ำเสวลีนะ
งานเนี่ย อยู่ลาวนี่บ่ครับ
แม่นเขาทางบ้านตาดม่วงไข่น่ะ
บ่เคยไป
นั่นล่ะเส้นนั้นงาม
บ่
งามงาม ต้องลองไปเบิ่ง
มันเมืองใดครับเมืองมหาไชนี่บ่
มันขึ้นยมราช
ยมราช
แต่ว่ามันจะเป็นบ้าน แต่เฮาติดสิ้นสุดเมืองมหาไชแม่นบ่
ครับ
มันจะมีทางเลี้ยวเข้าไปน่ะเอิ้นว่าตาดป่าเขาเอิ้นว่าเส้นบ้านตาดม่วงไข่เนาะมันจะมีถ้ำแม่นบ่แล้วก็มีถ้ำเสวลีตอนงามๆอีก
อ๋อบ้านม่วงไข่นั่นบ่
ดีที่เขาไปเฮ็ดโรงเรียนให้ปีก่อนนะ ที่ว่ายูทูบเบอร์ลาวแล้วก็ประสานกับทีมงานไทยหยังช่วยกันเฮ็ดโรงเรียนให้
อ๋อ บ่ฮู้เลยผมบ่ฮู้เลย
งามงามต่อไปเส้นนั้นงาม
<laughs> มันบุญหยังครับบัดนี้ บุญพระเวทนี่บ่
บุญอีหยังเขานี่ล่ะบุญของหมู่บ้านนี่ล่ะ
อ๋อบุญประจำปีเนาะ
บุญใหญ่อยู่แล้วก็จัดใหญ่แล้วบ้านหลวง
บาทหลวง
บ้านหลวงบ้านดงหลวง
อ๋อ เครื่องเสียงนี่เอาเครื่องเสียงเจ้าไป
บ่อันนี้ไปซื่อๆเขาผู้ใหญ่บ้านเขาโทรมาเขาอยากให้แบบโปรโมท
อ๋อ
อันนั้นอันนี้ตอนนี้เขาอยากให้คนไทยเขาไปหลายเพราะว่าเขามีถ้ำเซเวอรี่เขาเริ่มเปิดแล้ว
อ๋อ
ถ้ำที่ว่างามๆ
ถ้าว่าต้องมารอบหน้าบ่ได้รอบนี้วันนั้นรอบนี้อุตส่าห์ตั้งใจมาฮ้อนได้เลยนี่ โอ้ยมาแล้วหนาวแล้วปานหน้าหนาว <laughs> เสื้อผ้าผัดเอามาแบบเสื้อแขนยาวเอามาตัวบางๆ
เสียดายไปเลย เสียดายเจ้าว่าไปพังบ้านน่ะเป็น20 บาทเลยเด้
<laughs> บ่
20 บาทขี่เป็นเรือแต่เสาเสียมเป็นดินแดง
ครับ เออผมเป็นอย่างเดี๋ยวปีรอบหน้าครับรอบหน้ามาเดี๋ยวผมสิถามใหม่ว่าไปทางไหนเพราะว่า
โอ้ ผู้สาวงามหลาย
อ๋อ อันนั้นอะไรเนาะ รอบนี้มามื้อแรกกับฝนตก <laughs> ฝนตกไปท่าทอกว่าสิโอ้ยฮ้อนๆแบบนี้เขาน่าสิเล่นหลายไปฮอดว่าบ่มีฮอดคน
บ่มีแล้วหนาวมันเนาะ
จนมื้อนี่ว่ามันสิฮ้อนเมื่อวานนี้ใครฮ้อนเนี่ยจักหน่อยก็มาหนาวอีกตอนเช้าทุกคนเบิ่ง ใครแต่อากาศมันดี มันดี PM 2.5 กับบ่หลาย เดี๋ยวมื้ออื่นพอแล้วหนัก
โอ้มื้ออื่นจะเป็น ไปบ้านละฮ้อนฮ้อนมาเล่าอุ่นเย็น
มื้อ อื่นนี่แดงเลยนี่ PM 2.5 อยู่นี่ก็ได้
โอ้ยตายแล้ว
แต่มื้อนี่สีเขียว นี่แหละครับบรรยากาศบ้านนาดีนะเพิ่นเอ็ดนะเดี๋ยวผมสิเข้าไป เบิ่ง อันทางในก่อนครับ นี่ทุกคน ฮะผู้สาวบอกไป อ๋อเจ้าเพื่อนอยู่กวนควายเหรอ
แม่นแหละ
นี่เรียนอยู่กวนควาย
แม่นแหละ
อ๋อนึกว่าเรียนอยู่นี้
บ่
เจ้าหลบมาเฝ้าให้เพื่อน
บ่สบายเลยมาพี่เป็นเดือนแล้ว
เจ้าหาบ่สบาย
แม่นแหละ
อ๋อเรามาปัวอยู่นี่
อืม
หลานโลลูกได้สะ
ลูกก็ อยู่สองคนเอ้ยน้อง
เที่ยวไปเที่ยวมาบ่
แม่นแหละ
อยู่หาน่ะอยู่กับไผจ้ะ
อยู่กับเอื้อย
อ๋อเอื้อยนี่อยู่มอได้เอื้อย
ปห้า
เอื้อยหาป.5 น้องอยู่กับเอื้อยสองคน
แม่ แม่นแหละ
อยู่ในเฮือนฮะนะ
อืม
เอาไม่ไฟเสร็จอันนั้นเอ็ดแนวกินแนวอยู่ให้
เออกินเลยกินเฮือนผู้อื่นเปิ้เอื้อยน้อง
อ๋อเฮือนได้น้องบัดนี้เลย มันไผมาส่งบัดนี้
พ่อ
พ่อมาส่งหันปะคือว่าเขาอยู่สองคนเอ้ยน้องสาวพ่อไปใส่
เออเขามาอยู่พี่แล้วเด้
พ่อก็มาอยู่พี่
แม่นแหละมาพออยู่พี่
อ๋อ
เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่
บัดน้องอีกคนนึงเราอยู่หันผู้เดียวบัดนี้อ๋อเพราะว่าเพิ่นเรียนอยู่หัน
อืม แม่นแหละ
ชาวยังอันนี้ชาวยัง
ลาน้อย
สาวล่าน้อยใช้เบิ่งยิ้มดูผู้สาวน้อยป.4 ทุกคน เพิ่นเป็นเพิ่นงามได้นี่เอื้อยเพิ่นแห่งสีงามกว่านี้
นะ เออ
หน้าตาคือนะขนาดคือลิซ่าขนาดเบิ่งดูหันหน้ามาเบิ่งดู
เออแล้วเปิดนี่สกมา
อ๋อลิซ่าเมืองลาวได้นี่ฮะ
แม่นแหละ
สาวลิซ่าน้อย
เอาไปเน่าเน่า
อ๋อมีคนท้วงอยู่ว่าคือ
เออ
ไม่เหรอ
แม่นแหละ
ใส
เอาไปเน่า
สาวลิซ่าน้อยนี่อายิบ เออ มึงนะครับ อายที่ถ่ายรูปให้นี่อันนี้สองเจ้า เพิ่นยังอายอยู่นะทุกคน ปึ๊บ อายิบ หนึ่งสองสาม เออ ป่าใหญ่มากนี่ดังเลยนี่
อย่างละน้อย
เบิ่งใกล้ๆคือสาวคือลิซ่าขนาดทุกคน <laughs> อ๋อ ไปว่าสิมากินน้ำปั่น อัน สาวจอยนะครับแต่ว่าเพื่อนไปเฮ็ด กับข้าวอยู่โรงเรียนเดี๋ยวเขาสิไปเบิ่งเพื่อนเฮ็ดกับข้าวอยู่โรงเรียน อันนี้ผู้สาวบ้านนาดี ว่าสาวพ่อไอ้ต้นน่ะไม่เหรอ เอาประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวสิไปเบิ่งเพิ่นได้แนวกินอยู่โรงเรียนสิพาเบิ่งว่าเป็นจั่งใดนะพามา เบิ่งเฮือนบ่าวต้อมนะครับก่อนทางก่อนเข้าบ้านนาดีนะครับ ส่งคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ